สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงนะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับเลสเตอร์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าจากอิตาลีครับเลสเตอร์เนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะ พี เอส วี มาด้วยประตูรวมสองต่อหนึ่งนะครับข่าวดีคือเจมี่วาร์ดี้น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้นะครับดังนั้นตัวหลักจะเป็นยูริติลิมันส์เจวี่ฮาวิบานนะครับเป็นเจมส์แมดิสันนะครับข้างหน้าถ้าวาร์ดี้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ลงเล่นครับแต่ถ้าอยู่ที่มานั่งสำรองก็จะเป็นแพทสันดาก้าลงเล่นก่อนนะครับฝั่งของโรม่าของมูรินโญ่ครับรอบที่แล้วชนะโบโดกริมมาห้าต่อสองนะครับไบรอันคริสตันเด้มิดฟิลด์ตัวหลักเจ็บครับตัวหลักๆก็จะมีจอร์แดนแวร์ตูเฮนริกมากิทายานลอเรนโซเปเยกินี่ข้างหน้าเป็นแทมมี่อับราฮัมนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนแฮนดิแคปเปิดมาให้เลสเตอร์เป็นต่อเล็กน้อยครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ผมบอกเลยครับเกมนี้โรม่าของมูรินโญ่รู้จักบอลอังกฤษดีครับดังนั้นโอกาสแบ่งแต้มโอกาสที่จะเสมอกันในเกมแรกมีสูงมากนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์บอลรองครับผมมองว่าสกอร์ที่เป็นไปได้จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับดังนั้นคอนเฟิร์มไปที่โรม่าไม่แพ้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับเราไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเตะกันเวลาตีสองตรงนะขุนค้อนเวสต์แฮมครับเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมพบกับอ่าอินซีแดงดำนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะครับเวสต์แฮมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองฟอร์มเดียวกันเลยเนาะนี่เป็นการเจอกันนัดแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสรนะครับตัวผู้เล่นครับเวสต์แฮมวันนี้เครกดอสันเดคันไรส์และมิเกลอันโตนิโอนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับมีมาโกโตฮาเซเบะเซบาสเตียนโรเดและกองหน้าอย่างราฟาเอลบอเร่นะครับคู่นี้เวสต์แฮมบังคับชนะแฟรงก์เฟิร์ตกี่ประตูก็ได้ยิงไปเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแฟนๆเฮกันลั่นๆแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งที่ทำอยู่แล้วแฟรงก์เฟิร์ตเกมล่าสุดในรอบแปดทีมเอาชนะบาร์เซโลนามาพวกเขามีดีอยู่เช่นเดียวกันวันนี้บุกมาไม่น่าถึงแพ้เวสต์แฮมโอกาสเสมอกันในเกมแรกมีสูงนะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับเวสต์แฮมกับแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองทีมเยือนครับไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ต ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางเช่นเคยนะฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่นี้เรื่องมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเราไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเชลซีทีมอันดับสามครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับยูไนเต็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเอาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามในห้าเกมหลังนะครับเกมล่าสุดแพ้กับทางอาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเริ่มห่างไกลไปเรื่อยๆแล้วนะครับส่วนทางเชลซีชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในลอนดอนดาร์บี้แมตช์เอาชนะเวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับยูไนเต็ดเนี่ยวันนี้เกมรับจะมีทางราฟาเอลวารานครับตรงกลางสกอตแม็กโทมิเนโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนทางเชลซีข้างหลังเตียโกซิลวาครับตรงกลางเมสันเมาท์หน้าเป้าจะเป็นทางติโมแวร์เนอร์ที่ฟอร์มเริ่มจะกระเตื้องแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดกรอสซ้ำกำซัดนะครับล่าสุดราล์ฟ รังนิกเพิ่งจะออกมาบอกว่า แฮร์รี่แม็กควายกับเจดอนซานโชไม่น่าจะพร้อมในการลงเล่นในเกมนี้นะครับต้องมาเจอเชลซีที่ฟอร์มโดยรวมต้องบอกว่าดีกว่ายูไนเต็ดค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะเด็ดขาดชนะมาสี่เกมติดกดคู่แข่งไปถึงสิบสี่ประตูเพราะฉะนั้นดูแล้วแมนยูกำลังความมั่นใจหดหายและตัวหลักๆก็ไม่พร้อมกันหลายคนเชลซีไม่น่าพลาดครับผมมองว่าสิงโตน้ำเงินครามจะบุกมากดเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆให้คุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ